สืบเนื่องจากคลิป kovaak voltaic ที่ผ่านมานะครับผมได้ตั้งโพสต์เอาไว้ใน channel นะครับว่าใครมีคำถามเกี่ยวกับ Aim Aim Trainer kovaak อะไรพวกเนี้ยให้พิมพ์มาไว้นะครับซึ่งคำถามประมาณครึ่งนึงเนี่ยในคลิปนั้น voltaic เขาก็ได้ตอบไปแล้วเนาะเพราะฉะนั้นอีกครึ่งที่เหลือผมก็จะเอามาตอบในคลิปนี้นะครับโดยคนที่ตอบก็คือผมเองนะครับจะตอบด้วยประสบการณ์ส่วนตัวล้วนๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะ work กับบางคนไม่ work กับบางคนทางเดียวที่คุณจะรู้ได้ก็คือลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับโอเค เริ่มกันเลยคำถามแรกนะครับนายกเล่น aim lab ไหม นายกเล่น aim lab ไหมอ๋อไอ ไปคำถามถัดมาคำถามถัดมา เวลายิงมองที่ crosshair หรือมองที่ตัวศัตรูดีกว่ากัน อันนี้เนี่ยเอาข้อมูลจากคนอื่นก่อนนะ 100%พูดเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยคือให้มองที่ศัตรูนะครับไม่ต้องไปมองที่ crosshair แต่ก็จะเกิดคำถามแบบถ้าไม่มอง crosshair แล้วกูจะเล็งได้ไงวะใช่ไหมอย่างนี้ถ้าเป็นตัวผมนะณปัจจุบันอ่ะคือมันจะบอกว่ามองทั้งคู่เลยก็ได้มั้งแต่หลักๆอ่ะคือมองที่ศัตรูค่อยแปลผลให้มือขยับ crosshair ตามอีกทีหนึ่งยกตัวอย่างอย่างนี้ดีกว่า น่าจะเห็นภาพมากกว่าโหมดฝึกใน kovaak นะครับแบบ tracking แบบ reactive หรือว่าตัวเป้าหมายที่มันซ้ายขวาซ้ายขวารัวๆผมจะมองเป้าหมายเป็นหลักว่าสมมตินะสมมติจังหวะเนี้ยมันกำลังขยับไปทางซ้าย สายตาผมเห็นแล้วทีนี้มันก็รับมาแล้วว่าไอ้ห่าเนี่ยกำลังขยับไปทางซ้าย ผมก็ต้องทำยังไงก็ได้ประมวลให้สมองของผมมันส่งไปที่มือแล้วให้แม่งขยับเมาส์ไปทางซ้ายให้ได้อะซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันก็มีเวลาของมันถูกไหมครับถ้าคุณฝึกมาเยอะหรือโฟกัสของคุณมันดีอะโฟกัสคุณไม่หลุดอะไอ้ช่วงเวลาตรงเนี้ยมันก็จะน้อยมากๆแต่ถ้าคุณช้านึกภาพตามนะครับกว่าคุณจะให้มือของคุณมันขยับไปทางซ้ายอะบางทีเป้าหมายของคุณอะแม่งไปทางขวาละแล้วคุณต้องทำยังไงต่อ มันก็เหมือนเดิมครับ คุณเห็นว่ามันไปทางขวาแล้ว คุณก็ต้องแต่ประมวลผลส่งไปที่มือขยับเมาส์ตามอีกรอบหนึ่ง คุณต้องทำ loop อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ด่านการฝึก1ด่านอย่างเงี้ย มันฝึก1นาทีใช่ไหมเท่ากับว่าผมมันต้องโฟกัสเต็มที่เลยว่าในทุกช่วงขณะของ1นาทีอ่ะผมต้องจับให้ได้ตลอดว่าเฮ้ยมันจะซ้ายนะ เฮ้ยมันขวาละ เฮ้ยมันซ้ายนะ มันขวาขวาขวา เฮ้ยมันซ้ายอีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย มันต้องเต็มที่มากๆ ถ้าหลุดโฟกัส1วิอ่ะทุกอย่าง reset ใหม่หมดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าถ้า process มันคือการรับข้อมูลผ่านสายตา แล้วก็ส่งผ่านระบบประสาทนู่นนี่นั่นมาที่มือ ซึ่งมือคือ crosshair ถูกไหมครับ ถ้า process มันคือแบบเนี้ย การที่สายตาเรารับข้อมูลจากเป้าหมายโดยตรงมาเลย มันก็น่าจะเกิดผลที่ดีที่สุด ถ้าผมคิดไม่ผิดมันก็น่าจะเป็นแบบนั้น ถูกไหมครับ โดยที่มันต้องเชื่อมโยงกันโดยแบบเหมือน ping ให้มันน้อยที่สุดอะสายตาจนถึงมือของคุณอะ ping แม่งต้องน้อยที่สุดอะแล้วมันจะต้อง loop ตลอดเวลา ไอ้ loop ตลอดเวลานี่มันคือเรื่องของสมาธิแหละ นั่นแหละฮะ ก็คือถ้าให้ตอบก็คือมองที่ตัวศัตรูนั่นแหละครับ แต่ว่า crosshair ก็ไม่ได้ทิ้งไปเลยนะครับ มันก็เป็นตัวเหมือนคอย recheck อีกทีนึงนั่นแหละคำถามถัดมา ตอนเล็งเป้าแล้วก็ยิงกับคนคนหนึ่งอยู่เนี่ยคิดอะไรบ้าง อาจจะตอบได้ไม่ครบถ้วนนะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าคร่าวๆแล้วกัน มี 2 แบบ แบบแรกนะครับ คือเล่นเอามัน ก็คือเล่นแบบไม่คิดอะก็ตามนั้นครับ ไม่ต้องคิดก็คือเข้าไปแล้วก็ไปดิ้นรนเอาหน้างานเลยนะ แต่เอาอีกแบบที่มันอาจจะดูมี process การคิดนิดนึง อีกแบบก็คืออยากชนะ อยากชนะตี้เนี้ยอยากชนะคนเนี้ยอันนี้พูดถึงเกม Apex นะครับ อาจจะประยุกต์เกมอื่นได้ เบื้องต้นก่อนที่ผมจะ take fight หรือไม่ take fight เนี่ย สิ่งที่ผมอยากจะรู้ก่อนคือ position ทุกคนเลย รวมถึงทีมเราด้วยนะ แล้วก็ทีมฝั่งตรงข้ามด้วยว่าทุกคนของทีมเขาอะอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วทุกคนของทีมเราอะอยู่ตรงไหนบ้าง นี่คืออย่างแรก สมมุติรู้ position คร่าวๆแล้วอาจจะรู้แค่แบบ 2 คนหรือคนเดียวก็จะยิงไปก่อน ยิงยิงไปปุ๊บสิ่งที่ผมจะรู้เพิ่มขึ้นนะครับนั่นคือเขาใช้ปืนอะไร แล้ว skill play เขาเป็นยังไงเขาเล่นเก่งไหมซึ่งเอาจริงๆมันจะประเมินได้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับคืออย่างแรกเนี่ยผมจะดูปืนกับความแม่นของเขาก่อน คือถ้าเขายิงแม่นมากๆ แม่น จัดๆเนี่ยอันเนี้ยเริ่มน่ากลัวละหรืออีกอย่างก็คือเวลาเขาโดนยิงเนี่ยเขาหลบ cover ค่อนข้างเยอะหรืออีกแบบหนึ่งเลยที่พบเจอได้น้อยแต่แบบถ้าเจอน่ากลัวเลยคือหลบ cover น้อยแต่ยิงแม่นยิงสวนแม่นมีความกล้าแปลกๆไอ้พวกเนี้ยน่ากลัวคือถ้าเจอแล้วอารมณ์ประมาณเนี้ยต้องบอกตัวเองเลยว่าต้องมีสมาธิเลยไม่งั้นถ้าพลาดทีนะเละนั่นแหละหลังจากเรารู้แล้วว่าเขาใช้ปืนอะไร skill play เป็นยังไง position เขายังไงทีนี้มันจะต้องประเมินตลอดเวลาแล้วว่าในทุกจังหวะหลังจากเนี้ยจะอยู่หรือจะถอยหรือจะดันถ้าในกรณีที่รู้สึกว่าประเมินและสู้ยากโอกาสชนะเนี่ยไม่ถึง 50% ผมก็จะถอยเลยแต่ถ้ารู้สึกว่าไหวอยากจะเอาก็จะยิงต่อพอยิงไปแล้วมันเกิดข้อได้เปรียบอย่างเช่นเขาน็อกหรือเขาเจ็บหนักนะครับก็ประเมินจากระยะทางแล้วก็ ability ของทีมคุณอะว่าคุณเข้าได้เร็วขนาดไหนถ้าเข้าได้ช้าก็กระเถิบ cover ไปก่อนแล้วก็อาจจะพยายามสร้างความได้เปรียบอย่างนี้อีกรอบนึงแล้วค่อยประชิดแล้วปิดเกมก็ได้นะครับอันนี้คือภาพรวมเนาะแต่ถ้าเป็นกรณีการ fight 1-1เนี่ยอันนี้พูดค่อนข้างยากมันมีเรื่องให้คิดค่อนข้างเยอะเอาเป็นว่าถ้าผมพูดให้เห็นภาพง่ายๆนะสมมุตินะครับลองนึกภาพตามนะคุณจะยิงกับคู่ต่อสู้1ต่อ1นะคุณใช้ปืนเหมือนกันระดับ skill play ของคุณเหมือนกันคุณทั้งคู่ไม่มี cover ข้างหน้าคือเป็นลานโล่งเลยคุณคิดว่าเปอร์เซ็นต์แพ้ชนะมันจะเท่าไหร่มันก็ต้อง 50-50 ถูกไหมซึ่งไอ้ 50-50 แม่งเหมือนโยนเหรียญเลยอะแม่งจะออกหัวหรือออกก้อยก็ไม่มีใครรู้ถูกไหมครับถ้าตัวอย่างง่ายๆนะครับคุณไปลองดูพวกแบบ pro player เล่นอะที่เวลากดเล่นห้องผับแล้วแม่งกดโซโล่อะคุณจะเห็นนะครับว่าในทุกๆ fight อะต่อให้เขาเป็น pro player ขนาดนั้นนะในทุกๆ fight ที่เขา take อะโอกาสสูงกว่า 50% เกือบตลอดเลยนะครับทุกโอกาสที่ยิงฟรีเขาเอาทุกโอกาสที่ได้ยิงก่อนเขา take พอเริ่มชุลมุนแล้วตี third เข้าตี fourth เข้ามาส่วนมากนะครับเขาจะพยายามตัดหรือว่าต่อตัวหนึ่งก็ได้เลือดหลอดหนึ่งก็ได้เกาะหลอดหนึ่งก็ได้อะไรก็ตามแต่เพื่อทำให้ศัตรูโดยรวมมันมีจุดอ่อนมากขึ้นและเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ชนะให้ตัวเองหรือว่าในกรณีที่เจ็บหนักคนเข้ามาเยอะเกินมั่วเกินอะไรเงี้ยเปอร์เซ็นต์ชนะ drop วูบเขาจะพยายามปลีกตัวออกมาก่อนดูสถานการณ์โดยรวมแล้วเข้าไปใหม่แบบเนี้ยนี่ขนาดเขาเป็น pro player นะหรือต่อให้สถานการณ์ของเขามันแย่มากๆโอกาสแม่งต่ำกว่า 50% แบบลิบหลีโคตรๆอ่ะบางทีแม่งก็พลิกชนะได้เพราะว่าความเป็นนักแข่งอ่ะผมเชื่อว่า mechanic กับ game sense อ่ะแม่งสูงอยู่แล้วยังไงโอกาสที่แม่งจะพลิกชนะแม่งมีอยู่แล้วนะครับซึ่งอันนั้นคือ pro player กลับมาที่เราอ่ะที่มันไม่ได้เป็นระดับนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าจะสรุปแก่นตรงนี้นะผมอยากให้พยายามเอาตัวเองเข้าไปอยู่ใน position หรือจุดใดจุดหนึ่งที่มันจะสร้างโอกาสให้คุณมากกว่า 50% อ่ะในทุกๆ fight ผมคิดว่าถ้าทำได้มันจะดีคณะถัดมานะครับเขาบอกว่า sens Apex Legends กับ sens Valorant ของเขาเนี่ยมันไม่เท่ากันอยากฝึกให้มันแม่นอ่ะมันก็ควรจะเท่ากันใช่ไหมแต่เขาบอกถ้าทำให้ความเร็วเมาส์มันเท่ากันอ่ะเขาเล่นไม่ได้ก็เลยกลัวว่าถ้าทำแบบนี้ต่อไปเดี๋ยว Muscle Memory มันจะเสียหรือเปล่าเดี๋ยวระยะยาว aim มันจะพังหรือเปล่าจะแก้ยังไงดีอ่ะโอเคเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวผมตอบแบบคร่าวๆก่อนเนาะเพราะเดี๋ยวอีกคลิป2คลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเรื่อง Muscle Memory พอดีกำลังรวบรวมข้อมูลอยู่นะครับโอเคถ้าจะตอบคำถามนี้นะครับผมขอยกตัวอย่างสักเกมหนึ่งอย่าง Overwatch ละกันเผื่อใครยังไม่ทราบนะครับ Overwatch เนี่ยเป็นเกมที่มีหลายตัวละครมากแล้วแต่ละตัวละครเนี่ยจะมีอาวุธของมันเองอยู่แล้วทีนี้เนี่ย setting ของ Overwatch นะครับก็ทำพิเศษขึ้นมาเลยก็คือแต่ละตัวละครเนี่ยคุณจะสามารถกำหนด sensitivity แยกได้หมดเลยอย่างเช่นคุณเล่น Tracer คุณอยากได้ความเร็วเมาส์ประมาณนี้อ่ะแต่ถ้าคุณไปเล่นอีกตัวหนึ่งคุณอยากได้ความเร็วเมาส์ประมาณนู้นอะไรยังไงก็ได้กำหนดแยกได้หมดเลยและที่สำคัญมีโปร จำนวนไม่น้อยนะครับที่กำหนด sens ตัวละครแยกแบบ 1.2 เท่า 1.5 เท่า ตัวละครไหนหันหน้าเยอะๆก็ปรับ sens ไว้สูงๆหน่อย อะไรแบบนี้ นี่ขนาดเกมเดียวกันนะครับ sens ยังปรับแยกได้และเล่นออกมาได้ดีด้วย ซึ่งที่ถามมาเนี่ยมันคือเกมที่ต่างกัน แล้วก็ใช้เมาส์ต่างกันพอสมควรเลยเนาะ Valorant กับ Apex เนี่ย movement ของเมาส์เนี่ยต่างกันพอสมควรเลยถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของผมณวันนี้นะครับผมจะตอบว่าไม่ต้องแก้ก็ได้นะครับมันอาจจะค้านกับความรู้สึกของใครหลาย ๆ คนนะแต่คืออย่างนี้แต่ก่อนนะครับผมเป็นคนที่เชื่อว่าต้องดำรงหรือ keep sensitivity ไว้เท่าเดิมตลอด คุณต้องมีเซนติเมตรต่อ 360 องศาเท่าเดิมตลอด มันเป็นเหตุผลที่ผมเริ่มทำคลิปพวกแบบแปลงค่า sens ด้วยการหมุนเมาส์อะไรนั่นนะครับเพราะผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้อง keep sens ไว้เท่าเดิมตลอดสิ จนล่าสุดผมมาทำคลิป voltaic ใช่ไหมครับ แล้วก็ศึกษานู่นนี่นั่นเพิ่มเติมก็รู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าที่เราเชื่อมาเนี่ยมันไม่ได้ถูกต้องขนาดนั้นวะเพราะฉะนั้นนั่นแหละครับ ถ้าจะให้ผมตอบนะวันนี้ไม่ผิดครับ ถ้าคุณใช้ sensitivity แยกแต่ละเกม แล้วมันเล่นได้เล่นไปเลยครับ แต่ว่ามันมีสิ่งสำคัญที่ผมต้องพูดก็คือการ keep sens เอาไว้หรือดำรงเอาไว้เหมือนเดิมเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องแย่ และการเปลี่ยน sens ก็ไม่ใช่เรื่องแย่เหมือนกัน ปัญหาจริง ๆ ของมัน ถ้าผมพูดวันนี้นะ ก็คือกลุ่มมือใหม่ที่เพิ่งฝึกเล่นเกม FPS นะครับแล้วก็เปลี่ยน sens บ่อยๆ อันเนี้ยผมว่าไม่น่าจะดีนะครับแต่ถ้าเล่นมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยการเปลี่ยน sens ในแต่ละวันเนี่ยเป็นเรื่องปกติของคนกลุ่มหนึ่งเลย แต่มือใหม่ผมไม่แนะนำให้เปลี่ยน sens บ่อยๆ วันนี้ 0.5 วันนี้ 0.6 พรุ่งนี้ 0.8 อีกวัน 0.4 ผมคิดว่าอันเนี้ยน่าจะไม่ดี พยายามหา sens สักชุดหนึ่งแล้วฝึกมันก่อน ดูว่ามันเหมาะกับเมาส์ grip เราไหม armrest เหมาะไหมเหมาะกับ mouse pad เราไหมเหมาะกับเกมที่เราเล่นไหมสมมุติได้ตัวเลขมาแล้ว ฝึกมันไปก่อน พอเล่นมาสักระยะหนึ่งคุณเริ่มชินแล้วรู้สึกว่าโอเคแล้ว เกมอื่นคุณจะไป sens นู้น sens นี้เกมนี้ double sens เลยเกมนู้น sens หาร 2 ตามสบายเลยครับ ถ้าตอบวันนี้นะ ไม่พังหรอกเล่นไปเลยครับ แต่ผมไม่รู้นะ อีก1ปีข้างหน้าผมอาจจะตอบอีกแบบก็ได้นะ แต่ณวันนี้ผมตอบแบบนี้ครับขณะนั้นมาเวลาฝึกใน Aim Trainer เนี่ยต้องฝึกทั้ง sens ของ Hip Fire แล้วก็ sens ของ ADS ทั้งคู่เลยหรือเปล่า ตอบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องฝึก sens ของ ADS นะครับ ฝึกแค่ Hip Fire ก็พอ ด่านไหนที่มันบังคับให้คุณเข้า scope แล้วยิงเนี่ยก็เล่นตามนั้นไปครับ ด่านไหนไม่บังคับก็เล่น Hip Fire ไปตามปกติเลยครับ มันจะโยงเข้าไปในหลักการเหมือนข้อที่แล้วเลยครับ นั่นคือไม่ว่าคุณจะเล่น sens เท่าไหร่อะครับ แต่คุณมีไอสิ่งหนึ่งที่มันอาจจะเรียกว่า muscle memory นั่นน่ะ มันจะ adapt ให้คุณเองครับพอคุณไปเจอเหตุการณ์ที่มันจะต้องใช้ความเร็วเมาส์อื่นๆอ่ะเดี๋ยวระบบ mouse control ในร่างกายของคุณที่คุณฝึกมาครับมันจะ adapt สิ่งต่างๆ และเดี๋ยวมันจะทำให้คุณใช้งานได้เอง เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปฝึกมันครับ sens ADS หมายถึง Aim Trainer นะ แต่ไอ้เข้า scope แล้วจะไปฝึก firing range อันนั้นก็ได้นะครับ อันนั้นก็มีดีอีกแบบหนึ่งแต่นี่พูดถึง Aim Trainer แบบ ADS เนาะคำถามถัดมาฝึก Aim Trainer นานเท่าไหร่ถึงจะเห็นผล อันนี้เป็นคำถามที่ถามง่ายแต่ตอบยากนะครับเพราะแล้วแต่คนแต่ถ้าให้ผมตอบแบบชัวร์ๆนะ2อาทิตย์ขึ้นไปคืออย่างนี้ไอ้คำว่าดีขึ้นอ่ะผมต้องแยกกรณีว่าดีขึ้นในเรื่องไหน ดีขึ้นใน Aim Trainer หรอ หรือว่าดีขึ้นในเกมจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมเล่าประสบการณ์ล่าสุดให้ฟัง ช่วง 2 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผมฝึกแต่ Fundamental Routine อย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ได้ทำการ benchmark เลยเพราะว่าต้องตัดคลิป KovaaK's เริ่มที่จะต้องตัดคลิป YouTube ตัดคลิป TikTok นู่นนี่นั่นนะฮะไม่ค่อยมีเวลาก็เลยฝึกอย่างเดียวไม่ได้ทดสอบอะไรเลย และในหลาย ๆ วันนั้นก็ฝึกไม่ครบตารางด้วย ก็ สรุปมา benchmark ตอนหลังเนี่ยหลังจาก kovaak ทำเสร็จแล้วเนี่ยเฮ้ย benchmark ดีขึ้นแบบดีขึ้นจนน่าตกใจซึ่งไอรายละเอียดตรงเนี้ยเดี๋ยวผมทำคลิปแยกอีกทีนึงแต่บอกได้เลยว่ามันดีขึ้นแต่เกมเนี่ยเราเล่น Apex เกือบทุกวันอะเนาะต้องบอกว่ามันไม่ได้รู้สึกแตกต่างมากมายขนาดนั้นอาจจะด้วย 1 เราเล่นอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ 2 เกมเนี่ยอย่างที่บอกไปมันมีเรื่องปัจจัยรบกวนอื่นๆการเข้าไปเล่นเกม Apex อย่างเงี้ยมันไม่ได้อยู่ที่ปัจจัย aim อย่างเดียวอะมันก็มีเรื่องอื่นด้วยทำให้มันไม่ได้ test ว่ามันดีขึ้นจริง ๆ หรือเปล่าแต่ถามว่าถ้ามีโอกาสได้ยิงรู้สึกว่าดีขึ้นไหมเท่าที่ดูนะเรารู้สึกว่ามันดูดีขึ้นโดยเฉพาะการฝึกของผมเนี่ยผมจะเน้นไปเรื่อง switching เรื่อง micro correction แล้วก็ tracking แบบ reactive ซึ่ง 3 สิ่งเนี้ยผมเน้นมากๆในการฝึกนะครับเข้าไปในเกมจริงๆเนี่ยรู้สึกว่าถ้ามีโอกาสปืนที่มันจะใช้ skill เหล่าเนี่ยผมยิงได้ดีขึ้นนี่ไงมึงเข้าข้างตัวเองไงกูรู้ดูออกมึงเข้าข้างตัวเองนั่นแหละมันเป็นประสบการณ์มันเป็นความหนักใจเนาะเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงแต่แค่รู้สึกว่ามันดีขึ้นอ่ะแต่ถ้าถามว่าให้พิสูจน์ด้วย skill pure ๆในการ benchmark อ่ะดีขึ้นไหมกล้าพูดเลยว่าดีขึ้นโคตรๆแต่อย่าลืมนะครับว่าที่ผมบอกว่ามันดีขึ้นโคตรๆเนี่ยมันเกิดจากการที่ผมไม่ได้ benchmark มา2อาทิตย์กว่านะครับมันเลยอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันก้าวกระโดดมากๆเลยนะครับแล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญนั่นคือถ้าตารางฝึกคุณไม่เข้มข้น2อาทิตย์ก็ไร้ค่านะครับผมต่อให้คุณเล่นมา100ปีเลยเอางี้ดีกว่าอ่ะคุณจะเก่งในด่านที่คุณเล่นด้วยแต่มันจะไม่พัฒนาขึ้นตารางการฝึกหรือด่านการฝึกก็ต้องเปลี่ยนไปตาม step เรื่อยๆให้มันท้าทายกับตัวคุณมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับรวมถึงเวลาเล่นเนี่ยแต่ละด่านในการฝึกนะครับเล่นให้เต็มที่ด้วยนะครับนี่คือเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับคำถามต่อมาต้อง keep ความเข้มข้นในการฝึกไว้เท่าไหร่ตรงส่วนของเรื่องความเข้มข้นนะครับผมมองว่ามันน่าจะขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของแต่ละคนนะครับสมมุติว่าจุดประสงค์ของเราคืออยากเล่นให้มันดีขึ้นอยากพัฒนา mouse control อยากเก่งขึ้นก็อาจจะต้องทำตามที่ voltaic แนะนำก็คือวันละ 1-2 ชั่วโมงแต่ก็ตามที่บอกนะครับต้องฝึกเต็มที่ด่านต้องท้าทายต้องเลือกระดับด่านให้มันถูกต้องกับเราด้วยนะครับมันก็น่าจะตอบโจทย์แล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้จุดประสงค์ของคุณมันลุล่วงนั่นคือการพัฒนาถูกต้องไหมครับแต่ถ้าจุดประสงค์ของคุณคือการประคองมันไปเฉยๆการลดหลั่นเวลาลงมาเหลือแค่วันละ20นาทีครึ่งชั่วโมงก็อาจจะเป็นอะไรที่ make sense นะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามันควรจะควบคู่ไปด้วยนะครับนั่นคือการ benchmark หรือการทดสอบนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับเราจ่ายตังไปเพื่อซื้อสินค้าแต่อันเนี้ยเรากำลังจ่ายเวลาเพื่ออยากให้ aim หรือ mouse control ของเรามันดีขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราจ่ายเวลาไปแล้วแล้วเราไม่ได้ทดสอบผมว่ามันเหมือนการซื้อของมาแล้วก็ไม่ได้ดูสินค้าคือซื้อของมาเสร็จปุ๊บเขาส่งมาให้ที่บ้านแล้วคุณก็ไปวางไว้เฉยๆอ่ะคือไม่ได้ใช้งานไม่รู้ว่าสภาพแม่งเป็นยังไงแต่ที่รู้กูเสียเงินไปแล้วผมว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่ดูสิ้นเปลืองไปนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเวลาผมว่ามันสำคัญกว่าเงินอีกนะคำถามต่อมาฝึกใน KovaaK's แล้วยังต้องไปฝึกใน Apex Aim Trainer หรือ Firing Range อีกหรือเปล่าเพราะอะไร ผมคิดว่าน่าจะแล้วแต่บุคคล แต่ถ้าของผมนะครับ ก่อนจะเล่นเกมผมจะเข้า Firing Range อยู่แล้วนะครับ เข้าไปวิ่ง Strafe Tracking สักประมาณ 2-3 นาที แล้วก็เริ่มเล่นเกม แต่ว่า Apex Aim Trainer ณ ปัจจุบันผมไม่ได้ใช้งานมันแล้วนะครับอย่างแรกเนี่ยจ่ายเวลาให้กับ kovaak มันก็แทบจะไม่เหลือเวลาแล้วนะครับ แล้วก็เผื่อใครเข้ามาดูแล้วยังสนใจ Apex Aim Trainer นะครับ มันยังเป็นโปรแกรมที่ผมคิดว่าดีนะ แต่ว่าวันที่คุณดูคลิปนี้และคิดว่าจะซื้อมันนะครับ ให้เข้าไปดูที่หน้าต่างมันก่อนนะครับว่า patch note ของมันเนี่ยมันมีการอัปเดตปืนหรือเปล่า มันทิ้งหรือเปล่านะครับ เรื่องนี้สำคัญนะครับ ถ้าคุณซื้อมาแล้วแล้วคุณจะเอามาฝึกเนี่ย แต่ว่า recoil pattern ของปืนหรืออะไรพวกเนี้ยมันไม่เหมือนเกมจริงอ่ะ ผมว่ามันก็ไม่ค่อยเกิดประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับ สู้ไปเล่นใน kovaak น่าจะดีกว่านะครับอ๋อแล้วก็ยังเข้า firing range อยู่ไหมไอ้นี้ด้วยนะครับ ถ้าอยากจะฝึก recoil หรือผมอยากจะฝึกยิง sniper อย่างเงี้ย หรือผมอยากจะแบบฝึกแบบ super glide แล้วก็หมุน 8 รอบแล้ว wingman ยิงหัวอะไรอย่างเงี้ย โปรแกรมอื่นมันทำไม่ได้นะครับ ผมก็ต้องไปฝึก firing range นั่นแหละ ก็ขึ้นอยู่ว่ามีจุดประสงค์เหล่านี้หรือเปล่านะครับคณะถัดมานะครับจะเป็นสไตล์แบบฝึกมา 2 อาทิตย์ไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรเลย หรือว่าฝึกมาเป็นเดือนฝีมือเท่าเดิมแก้ยังไงดี แล้วก็ฝึกตามมาแล้วดีขึ้นประมาณ 3-4 วัน แล้วก็อยู่ดีก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม เอาอย่างนี้อย่างแรกนะครับอยากให้ดูเรื่องของตารางการฝึกก่อนนะครับว่าด่านมันเข้มข้นมัน challenge พอไหมมันท้าทายพอไหมมันเป็นด่านที่โอเคไหมถ้าผมยกตัวอย่างนะครับผมเล่น kovaak มาประมาณณปัจจุบันเนี่ยประมาณ 177 ชั่วโมงละแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ100 ชั่วโมงแรกเนี่ยเป็นส่วนที่ผมเล่นตามปกติตั้งแต่ยุคที่ผมทำไอ้เล่น kovaak 7 วันอะไรนั่นนะแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยได้เล่นเลย หลังจากมารู้จัก voltaic เนี่ยรู้จักตอนช่วงประมาณชั่วโมงที่ 100 ประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็เล่นเพิ่มมาประมาณ 70 กว่าชั่วโมงด้วยระบบของ voltaic เลย ถ้ามองในเชิงของการพัฒนาเนี่ยไอ้ช่วง 77 ชั่วโมงที่ผ่านมาแม่งดีกว่าไอ้ช่วง100ชั่วโมงแรกนะเพราะว่าไอ้100ชั่วโมงแรกอ่ะต้องบอกว่าด่านต่างๆที่ผมเล่นนะครับมันคือด่านที่คนนู้นคนนี้บอกว่าดี แล้วผมก็ลองเล่นแล้วก็รู้สึกว่าเออชอบว่ะด่านนี้ก็ชอบด่านนั้นก็ชอบก็หยิบยกไอ้ด่านพวกเนี้ยมาเล่น ซึ่งไอ้มาตรฐานคำว่าชอบอ่ะที่ผมชอบมันเนี่ยอาจจะมาจากเออด่านมันเล่นง่ายเว้ยสกอร์เราทำได้ดี เพราะด่านพวกนั้นนะต้องบอกว่าผมได้เปอร์เซ็นต์ทายแบบเหมือนเป็น top 10% top 5%หมดเลยนะแล้วเราก็พัฒนาเรื่อยๆสกอร์แล้วก็สูงเรื่อยๆแต่ถามว่ามันก็แค่สกอร์ครับคือมันถ้ามองย้อนจากวันนี้นะก็รู้สึกว่าตรงนั้นมันก็แค่สกอร์แต่ถ้ามองมาปัจจุบันเนี้ยผมเล่นด่านในระบบของ voltaic ใช่ไหมอย่างตอนที่ผมเล่นตารางฝึกของ Gold อะ Fundamental ของระดับ Gold อะช่วงแรกที่เล่นอะบางด่านผมยังเล่นไม่ได้ถึงค่าเฉลี่ยด้วยซ้ำอะคือยังไม่ถึงตรงกลางด้วยซ้ำอะแล้วพอเราเห็นสกอร์แล้วแบบเออจริงๆเราไม่ได้ aim ดีอะไรเลยนะเว้ย aim เราแม่งแย่มากเลยนะเว้ยพอหลักของ aim เราแม่งแย่มากเลยนะเว้ยก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราเล่นด่านใน Aim Trainer แล้วรู้สึกว่ามันยากมันท้าทายมันอึดอัดมันแบบมันทรมานได้ยากได้เย็นผมคิดว่าคุณค่าของมันก็น่าจะสูงเช่นกันอ่ะมันก็น่าจะส่งผลเรื่องการพัฒนาได้เยอะเช่นกันนั่นแหละครับไปดูเรื่องของ routine ก่อนแล้วก็ไอ้คำว่ารู้สึกว่าไม่ได้ดีขึ้นไม่เปลี่ยนแปลงเลยเนี่ยอยากให้มองตรงนี้ว่าเกณฑ์วัดมันอยู่ตรงไหนถ้าให้ผมแนะนำง่ายๆนะครับลองอัดคลิปตอนที่ตัวเองเล่นอ่ะสัก10เกมเกมไหนก็ได้คุณจะเล่นเกมอะไรก็ได้ระบบนี้ใช้ได้หมดนะครับแบบ full game อ่ะแล้วมานั่งดูแล้ววิเคราะห์ตัวเองนะครับวิเคราะห์แบบตรงไปตรงมาเลยนะทำไมถึงตายทำไมถึงพลาดทำไมถึงสู้ไม่ได้ อ่ะเพราะเพื่อน เพราะ aim เพราะ mechanic เพราะ game sense เราไม่ดี เพราะเราตัดสินใจแย่ ไม่เอาแบบว่าไปดูแล้วแบบโอ้พลาดทุกข้อเลย คือใช่ครับ มันเป็นทุกคนแหละครับต่อให้คุณเป็นโปรขนาดไหน มันพลาดกันได้ครับ เอาเป็นว่าสังเคราะห์มาก่อน ก่อนจะถึงช็อตที่คุณยิงอ่ะคุณตัดสินใจอะไรผิดพลาดหรือเปล่า มี choice ที่ดีกว่านี้หรือเปล่า อะไรพวกเนี้ย gameplay โดยรวมอะมองให้มันออกอ่ะสมมุติว่ามันผ่านมาหมดแล้วติดที่ aim เฮ้ย aim ไม่ดีว่ะโอเคงั้นก็มาดูว่า aim มีปัญหาตรงไหน แล้วก็ค่อยไปแก้ตามปัญหานะครับ คือมองที่ gameplay ก่อน อย่าเพิ่งไปโทษ aim นะครับคำถามต่อมาเล่น osu aim จะดีขึ้นไหม ถ้าใช่ด้านไหนบ้างเป็นว่าอย่างแรกนะครับผมเล่นเกมประเภทนี้ไม่เป็นนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบเนี่ยมันจะออกมาจากคนที่เล่นไม่เป็นนะแต่เอาเป็นว่าเอาที่ผมหาข้อมูลมาแล้วกันนะครับเขาบอกว่า osu เนี่ยช่วยได้แน่ๆนะครับนั่นคือเรื่องของ clicking หรือ click timing หรือว่าจังหวะในการคลิกแล้วกันนะครับส่วนอีกอันที่ช่วยก็จะเป็นเรื่องของ reactive หรือเรียกง่ายๆว่าปฏิกิริยาสองสิ่งนี้มันจะช่วยแน่ๆและสิ่งที่ตามมานะครับนั่นคือเรื่องของสมาธิเพราะเวลาเล่นเนี่ยคุณต้องโฟกัสเรื่องของจังหวะเรื่องของเพลงเรื่องของจุดที่ขึ้นนู่นนี่นั่น นี่คือสิ่งที่คุณจะได้ แต่ถ้าถามว่ามันช่วยเรื่อง aim ไหมเท่าที่ผมหาข้อมูลนะครับส่วนมากเนี่ยจะบอกว่า osu ไม่ได้ช่วยเรื่องของการลากตามเป้าหมายหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ช่วยนะครับก็ตามนั้นฮะเอาเป็นว่าช่วยแต่ช่วยบางส่วนคำถามถัดมาที่บอกว่าด่าน tracking ของ kovaak ดีกว่า aim Lab เนี่ยดีกว่ายังไงอ่ะอย่างแรกผมต้องตอบก่อนว่าใช่ครับด่านณปัจจุบันผมยังคิดว่า kovaak ดีกว่า aim Lab อยู่แต่ต้องเน้นคำว่าปัจจุบันนะคือวันเนี้ยผมยังคิดว่าด่าน kovaak ดีกว่า aim Lab อยู่ถามว่าทำไม kovaak เนี่ยมีมานานกว่าทำให้ฐานผู้เล่นเนี่ยมากกว่าคนทำด่านก็เยอะกว่าส่งผลให้มันมีการทดลองทดสอบด่านต่างๆเนี่ยมี feedback ด้วยเนี่ยมากกว่า aim Lab เยอะมากๆนะครับจำนวนด่านก็เยอะกว่าซึ่งจำนวนด่านเยอะกว่านั่นหมายถึงว่าด่านครอบคลุมแนวทางการฝึกมากกว่าหรือว่าการง่ายๆคือบอทเนี่ยมีหลากหลายความดื้อหลากหลาย movement มากกว่านั่นแหละผมเลยบอกว่ามันดีกว่าแต่ว่าที่ต้องเน้นคำว่าปัจจุบันเพราะว่า aim Lab เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปในคลิป aim Lab นะครับข้อดีของมันคือมันพัฒนาโหดมากและที่สำคัญ user หลายๆท่านนะครับที่ชอบในความเป็น aim Lab เนี่ยเขาก็พยายามจะ port ด่านนะครับจาก kovaak เข้าไปใน aim Lab สังเกตได้ในเวิร์กช็อปนะครับถ้าคุณเล่น kovaak มาก่อนเนี่ยคุณจำชื่อด่านนู้นด่านนี้ได้เนี่ยคุณเข้าไปใน aim Lab คุณจะเห็นชื่อเหมือนกันเป๊ะเลยค่อนข้างเยอะมากหลายคนมากๆนะครับที่เอาด่านใน kovaak เอาไปทำเอาไปเล่นใน aim Lab และอีกเรื่องที่สำคัญคือ aim Lab โฆษณาเรื่อง AI ที่ช่วยในการฝึกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถึงจุดหนึ่งในอนาคตเนี่ยที่ด่านของ kovaak มันไม่ได้แตกต่างกันใน aim Lab แล้ว aim Lab พัฒนา AI ขึ้นมาได้ดีมากๆพอถึงจุดนั้นเนี่ยก็ต้องบอกกันตามตรงว่าผมก็คิดว่า aim Lab มีภาษีที่ดีกว่านะครับปัญหาคือเมื่อไหร่แค่นั้นเองคำถามต่อมาเชื่อมโยงกันเลยนะครับปกติเล่นแต่ aim Lab ควรซื้อ kovaak ไหมผมก็จะถามกลับไปว่ามีความตั้งใจมากน้อยขนาดไหนที่จะอยากพัฒนาหรือลองพัฒนาฝีมือตัวเองเพราะว่าผมต้องบอกก่อนว่า aim Lab เนี่ยมันก็ทำหน้าที่ของ Aim Trainer ได้ประมาณนึงอยู่แล้วนะครับสิ่งที่ต่างจาก kovaak สำหรับผมนะมันคือเรื่องของเชิงลึกหรือว่าการพัฒนาที่มันแบบมากกว่านั้นอะณปัจจุบัน kovaak มีดีกว่าตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณเล่น aim Lab แล้วรู้สึกว่า มันไม่เพียงพอแล้ว ฉันต้องการความท้าทายมากกว่านี้ ฉันอยากจะพัฒนามากกว่านี้ ฉันหาด่านใน Aim Lab แล้วมันไม่ตอบโจทย์ฉันแล้ว แล้วก็ราคา Kovaak เนี่ย ฉันสามารถจ่ายได้ไม่มีปัญหา ไม่เดือดร้อนที่บ้าน ผมก็เชียร์ให้จัดเลยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งไม่ว่าคุณจะเล่น Aim Trainer ตัวไหนก็ตามแต่ ไม่ว่ามันจะฟรีหรือเสียเงินนะครับ สิ่งที่คุณจะต้องจ่ายและผมคิดว่ามันสำคัญมากนั่นคือเวลา อย่าเอาเวลาไปโยนเล่นกับด่านที่มันไม่เกิดประโยชน์ อันนี้ผมขอพูดเลยนะครับ อย่างที่ผมพูดไปตอนที่ผมเล่นในช่วงแรกใช่ไหม100 ชั่วโมงกับไอ้80 ชั่วโมงหลังที่เล่นกับระบบ voltaic อ่ะ ถ้าย้อนเวลากลับไปไอ้100 ชั่วโมงแรกได้แล้วแบบช่วงนั้นฝึก voltaic อ่ะไม่น่าจะเกิดประโยชน์เยอะมากอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าไหนๆจะตั้งใจฝึกแล้วก็ใช้เวลาให้คุ้มค่านะครับ วางแผนศึกษาแล้วก็จัดการให้มันดีนะครับคณะท่านมาตอนฝึกยิงเนี่ยต้องกดเดินด้วยไหมอันนี้หมายถึงใน kovaak เนาะบางด่านเนี่ยเราสามารถเดินได้เนาะแต่พื้นที่การเดินมันค่อนข้างจะน้อยนะครับส่วนมากถ้าให้ผมแนะนำนะครับไม่ต้องกดเดินยกเว้นด่านที่มันเอาไว้ฝึก strafe tracking โดยตรงอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องเดินด้วยหรือว่าเดี๋ยวระบบมันจะเดินให้เราเองนะครับแต่ด่านทั่วไปเนี่ยที่ฝึก clicking switching tracking เนี่ยไม่ต้องเดินก็ได้ครับแต่เอาจริงๆอ่ะจะฝึกเดินไปยิงไปก็ได้นะมันเป็นการฝึก aim แบบนึงนั่นแหละแต่นั่นแหละครับไม่ต้องถ้าจะฝึกไปฝึกใน strafe tracking เท่านั้นทันมานะครับปัจจุบันพี่ใช้อะไรมากกว่ากัน Aim Lab หรือ kovaak ปัจจุบันใช้ kovaak อย่างเดียวเลยครับ Aim Lab ไม่ได้เข้าเลยผมเข้า Aim Lab ไปเนี่ยเพราะว่าต้องทำคลิปช่วงนั้นเฉยๆปกติเล่นแต่ kovaak แล้วก็อนาคตอาจจะเข้าไปเล่นรอ Aim Lab มันปล่อยตัวเต็มออกมาแล้วเดี๋ยวผมมาเปรียบเทียบให้ฟังอีกทีนึงนะครับแต่ปัจจุบันผมรู้สึกว่า kovaak ดีกว่าก็เล่นแต่ kovaak อย่างเดียวเลยนะฮะขณะถัดมานะครับ tracking แล้วมือมันสั่นเนี่ยแก้ยังไงได้บ้าง เรื่องนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะหลายปัจจัยมากนะครับถ้าผมแบ่งคร่าวๆเนาะเอาด้านแรกก่อนด้านอุปกรณ์นะครับคุณไปดู mouse pad ของคุณก่อนว่ามันเก่าหรือยังใช้งานมานานหรือยัง mouse pad มันหนืดไหมแล้วก็พื้นที่ของ mouse pad เนี่ยมันลื่นไม่เท่ากันหรือเปล่า แบบตรงนี้ลื่นตรงนู้นหนืดอะไรเงี้ยถ้ามันใช่มันเก่าแล้วมันเริ่มเสื่อมแล้วลองหาวิธีทำความสะอาดดูครับตาม YouTube เนี่ยลองหาดูนะครับลอง clean มันดูแล้วก็ลองใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันดีขึ้นหรือเปล่านะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงลองดูที่ mouse feet ใต้เมาส์ของเราเนี่ยมันเริ่มสึกมันเริ่มพังหรือยังถ้าสิ่งเหล่านี้มันยังไม่ใช่มันปกติมันโอเคแสดงว่าไม่ใช่เรื่องอุปกรณ์ทีนี้ก็จะเป็นด้านของตัวคุณเองละผมแนะนำได้3อย่างอย่างแรกเนี่ยผมทำแล้วรู้สึกว่ามัน smooth มากขึ้นนั่นคือให้คุณลองดูนะครับเวลาคุณ track เนี่ยเวลาคุณจับเมาส์เนี่ยแล้ววางแขนที่โต๊ะเนี่ยคุณจับเมาส์ยังไงคุณวางแขนยังไงแล้วเวลาฝึกนะครับให้ลองล็อกข้อมือดูนะครับแล้วขยับทั้งแขนเลยแต่ก่อนเนี่ยที่ผมฝึกแล้วมันกระตุกกระตุกเนี่ยก็คือผมใช้ข้อมือร่วมด้วยค่อนข้างเยอะแต่ตอนหลังเนี่ยล็อกข้อมือเลยขยับทั้งแขนแทนคือไม่ได้ไม่ใช้ข้อมือเลยนะใช้แต่น้อยลงนะครับรู้สึกว่า smooth มากขึ้นสกอร์ที่ทำมาก็ดีขึ้นแล้วก็อีกวิธีเนี่ยอันนี้หลายคนแนะนำนะครับก็คือเวลาคุณฝึก tracking ด่านประเภท precise นะครับอย่างเช่นการเคลื่อนที่แบบยาวๆอ่ะให้คุณลองเอา sensitivity ของคุณนะครับคูณ 1.5 หรือคูณ 2 ไปเลยก็ได้นะครับแล้วก็ลองเล่นดูมันจะยากช่วงแรกๆนะครับแต่เดี๋ยวพอทำได้แล้วเนี่ยคุณกลับมาที่ sens เดิมมันจะ smooth มากขึ้นรวมถึงอย่างหนึ่งที่บอกในคลิป kovaak ไปแล้วนะครับนั่นคือเซตปุ่มยิงให้กลายเป็น space bar ด้วยนะครับแล้วก็เริ่มต้นตารางการฝึกของคุณเนี่ยให้คุณใช้ space bar ในการยิงนะครับแทนการคลิกเมาส์นะครับแล้วก็มือขวาเนี่ยคุมเมาส์อย่างเดียวพอพยายามปลดความเกร็งออกให้มากที่สุดนะครับแล้วก็คุมให้มัน smooth ที่สุดฝึกทำต้นตารางเนี่ยผมจะฝึกสักประมาณ10นาทีต่อวันอะไรเงี้ยถ้าวันนั้นฝึกนะแล้วก็ไอ้ space bar แทนการยิงนะครับใช้เฉพาะกับด่าน tracking ประเภท precise อย่างเดียวนะครับพวก reactive พวก clicking switching ผมไม่ได้ใช้ด้วยเลยนะครับใช้กับ tracking แบบ precise เท่านั้นพอ นะครับอันนี้คร่าวๆเนาะลองเอาไปทำดูนะครับหวังว่าจะดีขึ้นเนาะคำถามต่อมาต้องแยกแต่ละเกมไหมว่าเกมนี้ต้องฝึกอันนู้นเกมนู้นต้องฝึกอันนี้ในคลิปนู้นมีตอบแล้วนะครับแต่คลิปนี้จะมาพูดให้ฟังทีส่วนตัวเนี่ยตอนที่เริ่มเล่น valorant นะครับผมไม่เคยเล่นเกมประเภทนั้นมาก่อนเลยนะครับก็รู้สึกว่าโอเคฉันต้องฝึก clicking tracking แทบจะไม่มีความจำเป็นเลยส่วน switching นิดหน่อยหลักๆคือ clicking เลยนี่คือสิ่งที่ผมจะฝึกในพวกโปรแกรม Aim Trainer นะครับก็คือ clicking กับ switching หลังจากนั้นผมก็มาดูและ mechanic เกมเป็นไงบ้างสิ่งที่ต้องรู้ map knowledge การใช้ skill นู่นนี่นั่นใช่ไหมครับนี่คือสิ่งที่ต้องรู้สำหรับ valorant และ mechanic หลักนั่นคือ AD strafe หรือการหยุดแล้วก็ยิงนี่คือเรื่องหลักของเกมประเภทนั้นใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าคุณเคลื่อนที่กระสุนมันก็จะกระจายเพราะฉะนั้นเนี่ย AD strafe เป็นสิ่งที่ต้องฝึกนะครับนี่คือสิ่งหลักๆที่ผมฝึกในช่วงที่ผมเล่น valorant ปรับกันมาดู Apex Legends การฝึกของคุณมันก็จะขึ้นอยู่กับปืนที่คุณจะเล่นเป็นหลักนะครับส่วนตัวเนี่ยผมชอบปืนประเภท tracking เพราะฉะนั้นผมก็จะฝึก tracking กับ switching เป็นหลักนะครับ clicking น้อยมากแต่ถามว่าต้องฝึกไหมก็ต้องเพราะผมก็เล่น shotgun ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับว่า Apex แม่งก็ต้องเล่นทุกอย่างเลยนะครับแล้วมาดู mechanic เกม AD strafe ไม่ต้องฝึกสิ่งที่ต้องฝึกคืออะไรคือ strafe tracking เพราะว่ามันเป็นเกมที่ movement ค่อนข้างเยอะเราเคลื่อนที่เยอะศัตรูเคลื่อนที่เยอะทั้งคู่มีสิทธิ์ที่จะเคลื่อนที่แบบความเร็วมหาศาลสวนทางกันแล้วก็ต้องยิงกันอีกอ่ะนี่ทำให้ Apex Legends ต้องฝึก strafe tracking นี่เป็นตัวอย่างของ2เกมที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันเนาะดังนั้นลองดูครับว่าเกมที่คุณจะเล่นเนี่ยมันต้องการ aim ประเภทไหนและ mechanic เกมอ่ะมันเป็นยังไงนะครับแล้วค่อยมาจัดตารางการฝึกกันอีกทีหนึ่งคำถามต่อมาจะเป็นสไตล์คล้ายๆกันนะครับแล้วก็คล้ายๆกับข้อเมื่อกี้เนี่ยแหละเขาบอกว่าแนะนำการฝึกปืนประเภท shotgun กับ sniper หน่อยแล้วก็อีกคอมเมนต์เนี่ยเขาบอกว่าแพ้ fight ระยะใกล้ค่อนข้างบ่อยนี่ขนาดใช้ shotgun นะยิงไม่ค่อยโดนฝึกยังไงดีอย่างแรกนะครับต้องบอกก่อนว่าระยะใกล้แล้วยิงไม่โดนถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับระยะใกล้ยิงยากนั่นคือเรื่องที่ถูกต้องแล้วนะครับและการใช้ shotgun แล้วยิงไม่ค่อยโดนนั่นก็เป็นเรื่องปกติเช่นกันใช้ปืนกลแล้วยิงโดนมันก็ปกติถูกไหมเพราะมันมีหลายนัดแต่ shotgun อ่ะมันยิงทีละนัดมันยิงไม่โดนมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเกมที่คุณเล่นเนี่ยใช้ปืนประเภทไหนคุณก็ฝึกประเภทนั้นไปอย่างปืน2แบบทั้ง shotgun sniper มันเป็น clicking ใช่ไหมแต่ทั้ง2แบบเนี่ยมันต่างกันที่ระยะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้ผมพูดนะครับ sniper คุณก็ต้องฝึก clicking ในแบบ micro correction หรือว่าการขยับมือเล็กน้อยนั่นแหละแต่ผมว่าเรื่องหลักในการเล่น sniper จริงๆนะครับในทุกๆเกมนั่นคือมุมหรือว่า map knowledge การเช็ค position ต่างๆเนี่ยอันนี้ผมว่าเป็น main หลักของการเล่น sniper ไอ้เรื่องพวกนี้มันก็สำคัญไม่แพ้ความแม่นเลยนะครับทีนี้ shotgun คุณต้องฝึกระยะใกล้สิ่งที่สำคัญสำหรับการเล่น shotgun นะครับหนึ่งคือจังหวะในการยิงเนาะผมเคยทำคลิป Mastiff ไปแล้วคุณต้องรู้จังหวะการยิงของแต่ละปืนคุณไปวิ่งเล่นแล้วยิงใน firing range ก็ได้แต่เรื่องที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดเลยสำหรับการใช้ shotgun ก็คือความตื่นเต้นความโลภคุณต้องรำลึกไว้เสมอนะครับว่าต่อให้เขาวิ่งมาเข้าใกล้คุณขนาดไหนอ่ะเขาใช้ปืนกลใช้ปืนหาอะไรก็ไม่รู้แต่ shotgun นะครับข้อดีของมันคือ 1 นัดแม่งโคตรแรงเลยถูกไหมยกเว้น EVA นะไอ้นั่นยกไปก่อนคุณเล่น PK Mastiff เลยพวกเนี้ย1นัดแม่งแรงมากเพราะฉะนั้นนิ่งเข้าไว้ครับอย่าโลกถ้าเป็นไปได้รู้สึกว่า ไม่ได้อันตรายขนาดนั้น คุณปล่อยคีย์บอร์ดเลยครับคุณอยู่เฉยๆเลย ขยับเมาส์พอแล้วนึกในใจนะครับกูขอนัดเดียวกูจะทำให้มึงนอนเลย นิ่งไว้กูขอนัดเดียวนี่แหละครับเขาเข้ามาใกล้อย่าลกครับ นิ่งให้มากที่สุด นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดสำหรับการเล่น shotgun นะครับลองเอาไปปรับใช้ดูคำถามถัดมานายกจะอยู่อีกกี่